ฝรั่งไม่ได้เรียกสิ่งนี้ว่าเบอร์เกอร์ปลา หรือนักเก็ตปลา แต่มันคือแซนด์วิชปลา คนไทยมักจะเรียกเมนูนี้ว่าเบอร์เกอร์ปลา เพราะด้วยหน้าตาของมันที่มีขนมปัง bun ประกบแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเบอร์เกอร์เด๊ะเลยแต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ครับ เพราะถ้าเราดูความเป็นมาของเบอร์เกอร์ใจความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ขนมปังครับ แต่ว่าอยู่ที่เนื้อมากกว่า เพราะมันมีที่มาจากสเต็กเนื้อบดของชาวเยอรมันที่เรียกกันว่าแฮมเบอร์กครับ และเมื่อผู้อพยพชาวเยอรมันนำเมนูนี้เข้ามาสู่อเมริกาก็มีการปรับให้มันทานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยการเอาขนมปังมาประกบเนื้อแล้วก็ผักเข้าด้วยกันนะครับคล้ายกับแซนด์วิช แต่เพราะไส้ข้างในมันคือแฮมเบอร์กก็เลยเรียกกันว่าแฮมเบอร์เกอร์ครับ ส่วนแซนด์วิชทั่วไปไส้ข้างในมักจะเป็นเนื้อสัตว์หลายแบบครับ ทั้งหั่นเป็นชิ้นบางๆ ฉีกเป็นชิ้นๆ หรือว่าใส่ไปทั้งชิ้นใหญ่ๆ เลยก็มี หรือแม้แต่แบบที่ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลย แต่มีขนมปังประกบก็เป็นแซนด์วิชได้เหมือนกันนะครับ อย่างแซนด์วิชเจลลี่เนยถั่ว หรือแม้แต่โอริโอก็เป็นแซนด์วิชอย่างหนึ่งครับ ส่วนเบอร์เกอร์ปลาที่เราเรียกกันเนี่ยเขาจะใส่เนื้อปลาเข้าไปเป็นชิ้นใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยครับไม่ได้บด อย่าง McFish ของ แมคโดนัลด์ เนี่ยที่อเมริกาเขาก็จะเรียกเมนูนี้ว่า Filet-O-Fish Sandwich ครับ หรือ Fish and Crisps ของ เบอร์เกอร์คิง ที่ต่างประเทศเขาจะเรียกกันว่า Big Fish Sandwich จะมีก็แต่ในไทยแล้วก็ประเทศแถบเอเชียนี่แหละครับที่เรียกเมนูนี้ว่าเบอร์เกอร์ปลา ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นแค่ความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมและภาษาสุดท้ายแค่อร่อยก็พอแล้วครับ